หน้าร้อนแล้ว ดอกไม้ใบไม้ผลิบานสวยงามสีเขียว สวยมากๆเลยที่นี่ เมืองสะอาด เมือง London สะอาดมาก มีจักรยาน มี เป็น เขารักษาสภาพสิ่งแวดล้อมได้ดีมาก ไม่ทำลายสภาพสิ่งแวดล้อม ไม่มีฝุ่น ไม่มีควัน ไม่มีอะไรจ้า มีต้นไม้สีเขียวสวย บ้านเมืองสะอาด ต้นไม้ผลิบาน เพราะเป็นหน้าร้อนแล้ว หลังจากหน้าหนาวผ่านมาหลายเดือน ใบไม้ร่วงโรยหมดเลย ตอนนี้หญ้าทั้งหญ้าทั้งต้นไม้เขียวชอุ่ม
Please take the second exit from the roundabout in 300 yards onto A312.
ทางต้นหญ้าใบไม้เขียวชอุ่มหมดเลย สวยงาม เห็นไหมใบไม้สวย สีเขียว หมดเลย ไม่เหมือนหน้าหนาว หน้าหนาวใบไม้ร่วงหมดเลย ไม่มีใบไม้ หญ้าต้นไม้ร่วงหมดตายหมดจ้า
Now, take the second exit from the roundabout.
โอเคจ้า นี่มาถึงตรงนี้แล้วจ้า อู้ แค่นี้ก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า